เริ่มออกกำลังกายลงไปเดินในน้ำอะค่ะครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
เอ๊ะเดินทำไมมันเหนื่อยพอเราทานวัฒนชีวาสักอาทิตย์สองอาทิตย์มันเหมือนเหนื่อยน้อยลง แล้วเรื่องหลับก็ดีขึ้น
ค่ะ ก่อนที่จะมารู้จักวัฒนชีวาอาจารย์ที่รักเนี่ยมีสุขภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างคะ
ประมาณอายุเริ่มใกล้70แล้วค่ะ
ค่ะ
หัวเข่าตรงเนี้ยเริ่มไม่มีแรง
ค่ะ
ตรงขาพับเนี่ยค่ะอันที่สองเราก็นอนไม่ค่อยหลับนอนแล้วชอบตื่นแล้วก็ตื่นก็ตื่นสัก 3-4 ครั้งพอตื่นแล้วมันก็เหมือนจะหลับไม่สนิท
ทำให้สุขภาพร่างกายเราตื่นมาตอนเช้าเราไม่สดชื่น
ช่วงนั้นพอดีเราก็เริ่มออกกำลังกายลงไปเดินในน้ำอะค่ะครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
เอ๊ะเดินทำไมมันเหนื่อยพอเราทานวัฒนชีวาสักอาทิตย์สองอาทิตย์เอ๊ะมันเหมือนเหนื่อยน้อยลง
เออ
เดินได้เยอะขึ้น
แล้วเรื่องหลับก็ดีขึ้น
ค่ะ
ถ่ายสม่ำเสมอขึ้นภูมิแพ้ที่เคยกินวันละเม็ดพอได้อันนี้มารู้สึกมันก็ไม่มีอาการอะไร
อันนี้เป็นผลเชิงประจักษ์
ข้อมูลครั้งแรกที่ตรวจเมื่อวันที่ 26 ตุลาจะเห็นได้ว่าเทโลเมียร์ตอนนั้นเนี่ย 4,228 base pair ผลการเปลี่ยนแปลงมาวัดกันอีกทีเมื่อวันที่ 15 กุมภาเทโลเมียร์ยาวเป็น 6,158 base pair 17 อาทิตย์ เทโลเมียร์ยาวเพิ่มขึ้นจาก 4,228 base pair เป็น 6,158 base pair ย้อนวัยไปได้ 27.6 ปี